กูลืม
เดี๋ยว มาไปงานอีก
อ่ะ
เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไอ้ไนท์โกรธ
อ๋อ
ก็มาดีก็งัดเลย
อะไรนะ
งัดเลยมา
เขาคิดว่าไอ้ไนท์โกรธนะถ้าเรางัดอินเดีย
อาซากิก่อนดีกว่านะซากิ อาร์ตก่อนดีกว่าเนี่ย
เคทีเหรอ
อะไรนะ
งัดกับใครวะเคทีเหรอ
SW ไง
เอาอย่านะ
อะ เคทีเอา
SW ก็เคยมาลงนี่
ไม่เอาแล้วมั้ง
AW ลงไมต้าหรือเปล่า
แต่เขาไม่โดดกันจริงหรอกเขาจะไป
ไกเซอร์ไปไหนวะเฮียกูคิดถึงไกเซอร์ว่ะ
กูกลับมาเล่นโฟแล้วเล่นเฟอร์เดมอนดีกว่า
กูคิดถึงไนท์41อ่ะเอ้ยไนท์31
โอ้
คิดถึงไกเซอร์ไนท์31อ่ะเขาไปไหนวะ ไม่ได้ซ้อมแล้วปะ
ขยันหาตีนมาด้วยไอ้เหี้ย
ช่วงหลังไม่ค่อย อะไรนะ
ขยันหาตีนมาด้วยไอ้เหี้ยบอล
อะไรหมายถึงไอ้ไนท์เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยโอนมากูอีก
เอามากูฝ่ายอยู่เงียบๆรวมมากูได้ไงเนี่ย
AW เขาลงไมต้า
ไม่มีคนเลยนะตรงเนี้ย
ครับพี่ไนท์ ได้รถแดงคันหนึ่ง
ลักกี้สี่
แต่จอยมีรถท้ายเมืองอ่ะ
บาบักกี้
มาร์คสองอ่ะ
ไปเลย
ลักกี้มีคน
เออกูไปฟาร์มไทยเอารถไทยมึงดีกว่า
กี้มีคนนะสามคน
มีปะโซนมากูอะบักกี้อะโซน
มี ลักกี้เหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
แต่กูเห็นสี่คนแล้วนะที่มากับเราอะถ้ามันจะไปเซอร์ไวมันต้องโดดเร็วกว่านี้ปะ
ทำไมกูดูแล้วกูไม่เห็นวะหรือกูดูไม่ดีวะเนี่ย
ช่างแม่งเหยอ่ะไม่
ใจวะ
น่ามีหรอก
โอ้หาน้ำมันเติมกันเลยไอ้เหี้ย
เราไปเล่น safe เอาของเราก็ได้
มาถึงก็เหลือครึ่งหลังเลย
เราไม่ได้มูฟทางนั้นอยู่แล้ว
SW กับ HS ซัดกันว่ะ
ที่ไหนวะไมต้า
ไอตา
แค่พาวเวอร์เรนเจอร์ งัดทีมโปรลีกเลยเหรอเฮีย
อ่ะไม่ไหวอ่ะดิเฮมโบลีกอะ
ไม่น่ารักนะ
ไอ้เหี้ยเจมติดกูแล้ว
อะไร
ไอ้เจมเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้พายติดโควิดของกูแล้ว
ติดอะไรอ่ะ
ติดโควิดผ่านไหม
เป็นหวัดไอ้เหี้ยตื่นเช้าอ่ะ
ฮะ
ตื่น
สูตรไหนวะ
ร่างกายมึงอ่อนแอเนาะไอ้เหี้ยตื่นเช้าเป็นหวัดไอ้เหี้ยเขาไม่ตื่นเช้าสดชื่นไอ้เหี้ยตื่นเช้าเป็นหวัด
นอนไม่พอเปล่า
นอนผิดเวลาไอ้เหี้ยปกตินอนเช้า
โอ้ห่วย
แต่นอนเยอะๆบางทีก็ปวดหัวนะเว้ยเฮีย
เออบนหัวนอนเยอะ
มันเยอะอะไรเยอะอะไรวะ7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนี่ถือว่าเยอะเหรอ
8 ชั่วโมงเวลาปกติ
ไม่หมายถึงสัก10 12 ชั่วโมงเนี่ยปวดหัวไม่ไหว
โอ้โหมึงเยอะนอนเยอะเรื่องขนาดนั้นน่ะ
ไม่บางทีแบบ
วันไม่มีที่อะไรกูก็นอนเลย
นอนแบบไม่อยากตื่นอ่ะ นอนอยากนอนต่ออารมณ์
เออเอาง่ายๆเวลานอนแล้วมันตื่นได้แล้วอะแต่คือแบบแม่งยังเปิดนอนต่อนะโคตรปวดหัวอย่างเงี้ยแต่แม่งสบาย
เออ แล้วพอหลับแล้วก็ตื่นมาปวดหัว
เป็นเหรอวะ
แบบ10 ชั่วโมงอัพนะ
ยังไม่เป็นไม่เป็นก็เฮีย
ของกูมีแต่แบบไปนอนตอนเย็นเย็นน่ะแล้วก็ตื่นมานะปวดหัว
เฮ้ยอันนั้นน่ะปวดหัวจริง แบบเลย
ตอนนี้ก็เป็นหวัด
ไอ้พายโควิดไอ้สัส
อะไรกูฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดแล้วก็เป็นได้
ใช่แต่แค่ไม่ลงปอด
ฮะ
แต่กูไม่ตาย
ใช่
ยังไม่ตาย
ฉีดซิโนแวคกับเจมไม่ตาย
ฉีดแล้ว ฮะ
ซิโนแวค
ไอ้เชี่ยมีคนชักด้วยสัตว์ เมื่อวานลงข่าวอ่ะเมื่อวานลงมาสุด
โอ้กูหนาวตอนกูฉีดกูไม่สบายแบบคือไม่เคยไม่สบายที่อะไรขนาดนั้นก่อน แบบจะตายได้เลยอะ
ฉีดแล้วว่ายาบ้านะ
เออเข้าเส้นเลยอะเฮีย
เฮียไม่ชวนเลยวะ
ไอเกมเฮียไม่ดี ยาบ้ามันยาอีมันขม
อะไรนะ
<laughs>
ยาบ้ายาอีมันขม
ไอ้ไหนนี่เมื่อก่อนหนักนะ
เพราะอะไรอะมึงดูมันดิเฮียฟงโจรปะล่ะเมื่อก่อนมันเล่นมาหมดอะไอ้เฮียไอ้วงยาบ้าไอ้พวกนี้แต่แค่เขาจับไปจอนไม่ได้แค่นึง
จริง
ที่เมียมาชอบมันก็เพราะไอ้เฮียจอนเล่นยานะเฮียเมียเลยชอบ
เฮ้ยเอาจริงไอ้เหี้ยตอนนี้ถ้าเราไม่มาคุยปัญญาอ่อนแล้วเราเล่นในไวเออจะได้แถวนี้แหละจริงๆ จริงนะเว้ย เราเวลานั้นชิลเลยอะ
แต่ก็ฟาร์มปกติก็มันเวลาฟาร์มอ่ะ
อยากได้ชิคแพดอะครับ ผมอยากได้ชิคแพดผมอยากได้ชิคแพด
มึงไม่คุยเล่นเวลานี้มึงคุยเล่นเวลาไหนวะ
คุยเพลินไงไอ้เหี้ยคุยเล่นอะคุยเข้าใจแต่นี่คุยเพลินไปหน่อย
เออ
คุยยาว
ทางคุยไกล
ขาดชิคแพค
ผัดปากเวิร์นและดอท
ขาดชิคแพค แพด
พวกมึงได้ฟาร์มกันปะ
อะไรก็ได้
เลดดอทเหรอใครเอานะ
ว้าว
จอนเอา อ้าวกูจะไอ้เหี้ยชิคแพคบ้านแรกมึงฟาร์มไปนี่หว่ากูเออเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะไปดีกว่า
อาจอนขาดปากปืนนะเดี๋ยวกูไปให้
โอเค ปากเวิร์นอะไรอะเก็บเสียงเหรอ
กูทิ้งไว้ตรงนี้นะ
ปากปืนกลแฟลชไฮเดอร์
เออทิ้งไว้เลย
นี่ปากเบอร์เหลือวะ
มึงจะไปใส่ปืนอะไรอ่ะ
กอนแบเรียล
เออเอาของกูไปใส่กันก็ได้
กูใส่แบเรียล
ยิงสไนให้ดูหน่อยครับว่าซ้อมทีมอยู่ครับขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยด้วยนะครับขอบคุณก่อนเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาของกูไปใส่ก่อน
เช็คดาวด้วยนะเผื่อบางคนได้ดาวฟรี11ท่าน ที2 เข็มยังติดเลยโควิดใช่
ติด
ไอเจมฉีด
ติดแต่ไม่ตายไง
มันติดแต่ไม่ตาย
ไอเจมฉีดสองเข็มก็ติดเหมือนกันหีอะ ไม่ร้อยเล่นเล่นเองเลย
เปิดเข็มเดียวกูก็ติด
ไม่ฉีดก็ติดไอ้เหี้ยเนี่ย
เออไม่ฉีดก็ติด
ไปถึงติดยา
พอใจยังไงสัตว์
ติดอะไรครับ บอกว่าฉีดไฟเซอร์2 เข็มติดแล้วติดโควิด ข่าว หยอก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 
เฮียมอนเฮียมอน <laughs> ขึ้นมาแล้ว
สลิมก็ดีกว่าสามกีบแบบ
อะไรนะ
ขึ้นมาแล้วมึงขาดอะไรอีกอะ
ว่าไอ้เหี้ย
ไหน
เออ
เกินในไหนไอ้แบบ
เอาไอ้หน้าหี
อย่าขายเหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยไหนนี่ไม่เข้าเบ้านะ
เออมึงหาปากปืนเองนะไอ้สัตว์
ควรรักสถาบัน
เอาวะเอาวะ
ไป
ไอ้นางหี
เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลสนามก็ว่าอยู่หายไปเลย สบายเลยดิไปโรงพยาบาลสนามได้สาวใหม่เพียบ ไม่เห็นใครเลยว่ะนี่หรอ
ไม่น่าเห็นนะไอ้เหี้ยไม่น่าใครมีล้ำแบบมาทางเราอะไอ้สัตว์ล้ำจัดนะ
เราช้าสุดแล้วแหละเออ
นั่งล้ำจัดนะถ้าแม่งมาทางคุณอะ
ใช่แล้วมันไม่ที่มึงบอกเหลือ4 คนนี่ไม่มีคนลงเซลนี่หรอ
ก็เราไงสี่คนเนี่ยที่กูพูดอะ
อ๋อ
เราสี่คนอะ
ไอมีเดียมแตกหมดเลย เดี๋ยวกูดูรถร้อยอีกทีหนึ่งให้ชัวร์ก็ได้ แต่เวที่กูอยากเล่นกูชอบเล่นเวนี้มากกว่านะกูไม่ชอบข้ามสะพานนะบอยอะ
เออ มันต้องเวนั้นอยู่แล้วล่ะหลายลายเครื่องบินมันเหมาะกับเวนั้นด้วยตอนเนี้ย แต่คือเราคุยพิว
รถร้อยในเซลนี่ยังมีอยู่เลยไม่มีคนโอ้โหขับได้ชิวๆไม่ต้องจอดเช็คเฮียอะไรเลย
เวเว เวนี้ถ้ามีถ้าเวนี้ถ้ามี MSC มังโดนดักเลยแบบกูบอกเลย
ไปไหน
เวเฮียเนี่ยแหละ
โอ้ไม่เจอหรอก
โอ้ย
FSC ไม่อยู่หน้าปั๊มครับ
เหี้ย
FSC อยู่บ้านแถวนู้นแล้วครับ
เว้ยมึงจะดัก
เบอร์ FSC โดน A ชนแล้ว FSC ต้องไปเล่นช่วยกันแล้วอ่ะเอาตรง
เอซีดักเลยเหรอวะกูไม่เห็นดักเลย
เออ ตั้งแต่นู้นแล้วนะตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
อีบางทีมันก็ดักไอ้เหี้ย เอาจริงๆ
มึงสาขาไหนเนี่ย
มันพยายามมันจะเล่นน่ะมันจะเล่นโยงอย่างไอมอนอะมันโยงไอมอน
แต่มันเล่นโยกที่บอกจริงแต่แค่ timing ที่เราไปอ่ะเขาจะออกไปแล้ว
เออ
ไอเจมันหวังดีไงถ้าบอกอารมณ์แบบไปไวก็เจอไงใช่ไหมล่ะ
แต่ลายเครื่องบินเนี่ยไม่น่าเจอหรอกไอ้เหี้ย ขอเปลี่ยนแล้วก่อนแป๊บนึง
แต่เครื่องบินเนี่ยเขาอยู่ฟาร์มไม่เหี้ยไม่เจอหรอก
แต่ก็แต่ เออถ้าจริง
ลายเครื่องบินให้เรามาไวๆเอาเว้ยเราได้กลางวงหมดแต่เราชิลไปก่อน ต้องซ้อมชิวๆเฮ้ยอินฟินเอาไม่อยู่
เอาง่ายเราต้องได้บ้านติดกัน
ฟินเอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่
กูขึ้นไปหลังเขาก่อนด้วย
ไปทำที่อะไรเสี่ยงนั่นน่ะหลังเขาอะเจมส์
หลังเอ้า เย็ดแม่มาร์กหน่อยไม่ได้เลยเอากูแรกก่อนนะ ได้เปลี่ยนรถพอดี รถน้ำมัน
หลังเขาเสี่ยงอยู่นะใจเย็นนะน้อง
พร้อมกูปะจอน
เอาปลายปืนด้วยเจ็บ
ประตูปิดหมดเลยม่อน
พร้อมกูเหอะ
ไปนะพาย
ปลายปืน
กูอยากฟาร์มบ้านเนี้ยประตูปิดหมดเลย
เออค่อยกลับมาก็ได้
เข้าจุดข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา
ไปเข้ากูก่อนกูก็เสียวเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยรถชนไอ้ม่อนกูไม่ทันนะ
เอ้ย
ไงมึงเข้ากับเจมส์เลย เฮ้ยบ้านขวาเหมือนจะมีนะระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอารั้วออกเหรอทำไมรั้วหายวะ
เฮ้ยละอ้าวโอเค ได้อยู่
มาพายมาข้างหน้ามีเหรอมอน
บ้านไม่มีบ้านอู่เอาเปล่าว่าสวยอยู่นะ
เอาบัสอู่เดือห้ายาบ้านเนี่ย
ชัปเปอร์ไม่เล่นเหรอวะ
ไม่ซ้อม
ยิงไปแล้วพาย
อ๋อครับไม่มีชัปเปอร์เหรอ
พายกันมาเดี๋ยวกูค้ำให้ก่อนเผื่อแม่งมีเนียน
อย่าแล้ว อย่าลูกแยด ไปเปิดบ้านนี้ยังจะไม่มีเอาเลยเฮีย
หันมาค้ำที่เจมส์
ทำไมอยากขึ้นเขาจังวะเฮียแต่ขึ้นไปเถอะมึงขึ้นไปเลยไป
ไม่อยากเล่นในด้านอาจังวะแต่กูไม่เปลี่ยนละ
ใต้บ้าน
โอ้โห
โหทำไมอยากไป
ไม่ให้ขับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทางขวาวะ
โหโหโห
โห
เฮ้ยเหมือน
โห
เฮีย
มันจะส่องเห็นนะเหมือนมันจะส่องเห็นตรงนี้นะ
โห ทำเกินนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปต่อตูด MG ไหมอ่ะ
เอาตัวเอ็มเจลำบากปะกูอยากไปเล่นลายนี้เลยอ่ะ
ถ้ารายนี้มันก็ต้องเล่นขึ้นอย่างเงี้ย รายไหนขวามือนะ
ดูบ้านติ๊กหนึ่งก็ได้เผื่อไม่มี
เล่นถ้าเล่นขึ้นนี่ก็ สบายเราอยู่อะ
ดูติ๊กหนึ่งเลยเช็คเลยเช็คเลย
หน้างานอะ เออ
บนเขาเนี่ยมันส่องติ๊กสามได้ด้วยบนหลังคา
มันเช็คยากกว่าถ้ามันไอเนี่ยเงียบนิ่งอะ
คือถ้ามันต้องเห็นรถอะเอาง่ายๆถ้ามีคนอะ
มึง ขับเฉี่ยวอะได้ปะแถวเนี้ยขับไล่อะ
มันต้องจอดรถตรง
ขับวนๆอ่ะถ้าไม่ออกอีกก็เข้าเลย เนี่ยสี่เลยเหี้ยเผื่อแม่งหนีละเผื่อแม่งหนีละ
แต่กูไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอะเข้าดีกว่าวะ
เอาจริงๆถ้าเราจะทิมไล่เราเลยก็ได้นะเว้ย
กูไม่เห็นคนอ่ะกูไม่เห็นคนอ่ะเข้าได้นะ
เออทิมไล่เลยมา
เราแบบเออ
ทันปะ ทันปะ
ไม่ทันไม่ทัน
กูไม่มีใครทันเลย
ขับรอ
ทัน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 
ทันแล้วมา
สวยเฮียรถดีๆทำรถคว่ำดูกูชนให้รอแป๊บ
เอ้ยจอดมามองครับบนหน่อยดิ
ข้างบนมีคนข้างบนมีคน
ที่ห้องบนยิงคาอยู่ป่ะน่ะ
ยิงคาอยู่พาย อุ้ยสองตัวด้วยเยี่ยมหลังคา
กูขึ้นมาเล่นตรงนี้เลยนะ
แค่นิ่งๆดิสามตัวเลยพายมากู
มึงว่าใครวะมิดเหรอ
ก็ม่วงอ่ะไม่รู้ว่า
อุ้ยเกือบน็อกไอ้สัตว์
โอ้ยิงไม่ทักกูเลยเฮียกู
ได้รถแล้วนะได้
เกือบน็อก
เห็นด้วย
รถแล้วนะ
โอเคเพื่อน ฮะ
ไอ้
มึงเอารถคันนั้น ชนให้เอา
มึงชนไปยันกูไปเอาเก็บเองมึงชนไปยันนู่นเลยไอ้ตัด
เฮ้ยทำเป็นจะตีไล่มันหน่อยดิ
มันมีสามมันยังไม่หนีหรอกไอ้พายเชื่อกูปะ
ยังไงก็ต้องไล่อ่ะเราเล่นเวเนี้ย
มันไล่ไม่ได้มีสามตัวเขาจะหนีทำไมวะ
เนี่ยมันจะไปแล้วเนี่ย
แต่กูไปดูเวซ้ายให้เผื่อเห็นมุมยิง
เออนะมึงก็ต้องไปดูทางอื่นอ่ะ
แม่ใครยิงกูมาเนี่ย กูโดนอะไรเนี่ย
มันจะหนีแล้วเนี่ย
ไม่ได้โดนยิงด้วยกูโดนอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเซฟรถวะ
เขาโผล่มาเอาอยู่เนี่ยไปไม่หนีกูเห็นอยู่
เออกูดูอยู่เออ
เราค่อยไปเล่นตอนวงที่เราต้องเล่นไม่ได้หรอวะ
เรา เราน่าจะเป็นหลังสุดแล้วปะใช่ไหมมอน
เรารอขึ้นหลังสุดก็ได้
ใช่เราหลังอ่ะ
เออ ฉีกตีได้สบายเลยถ้าเราเป็นหลังสุดแล้ว ที่ต้องกูมีคนว่อน เลี้ยงมาหน่อยดิ
แล้วมึงไปซะอย่างนั้น
เฮียดีนะแม่งไม่ตายดีมันไม่ตาย
ไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยสัตว์
กลับมาได้ปะนะ
ได้เดี๋ยวก่อนแล้วกันขับให้กูหน่อย ไอ้พายระวังหลัง
ไม่โดนกูมุมกูก็
พายระวังหลังอะเออ
safe
มันเพิ่งขับมาจอดเหมือนกูแน่เลย
ตรงนี้มีคนนะพายถึงหนึ่งที่นายบอก
ต้องมาเอาปากปืนก่อนมา
ดีนะกูโดดไปเช็คระวังไอ้เหี้ยระวังนะเว้ยอาจจะมีสองตัวสองตัว
มึงมาเอาแฟลชไฮเดอร์ที่กูก่อนมา
มุมกู safe มากอะ
เก็บรถดีๆเก็บรถฝั่งเราเลยระวังโดนเจาะ ไอ้เหี้ยดูชื่อผิด
ว่ามันจะเก็บ airdrop ปะหน้ากูเนี่ย
ไม่กล้าหรอกมั้ง
มึงหันมาดูได้ป่ะพายว่ามันอยู่แถวไหนอะ
ตกอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่จอนอยู่นี่
มึงให้คนอื่นดูดิเฮียกูไม่ว่าง
ไม่คนอื่นดูไม่เห็นตรงมึงอะอาจจะมองเห็นอยู่
มันต้นไม้ปิดหมดเลยทางกูอะ
เจอแล้วอยู่ถึง
โอเคโอเค
มองไม่เห็นอะไรตรงกู
หนึ่งกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างบนแม่งเจาะยางกูอีกมันฉีกขวาอ่ะมันเล่นอย่างงี้เลยนี่ มาร์คสามกูเล่นอย่างงี้เลยนะ
มึงก็รู้ว่าข้างบนมีคนเนี่ยเหี้ยมึงไม่จอด
มันฉีกขวาเหรอแสดงว่ามันจะมาดูไอ้นี่กูอะดิ
ไม่ เออกูไม่คิดว่ามันฉีกขวา
นี่ดูมันเอา airdrop ดิ ไอ้ดูมันดู airdrop ตกดิเฮีย
เจาะยางจริงโอ้โห
ซิ่งวะ ซิ่งปะ
เร่งลายเนี้ยได้
ซิ่งหลุมเหรอ
ลายนี้ลาย
หลุมได้ปะ
นี่ไง
นี้ลายนี้ลายนี้เนี่ย
ซิ่งหลุมหนีเหรอไอมอน
ไปไหน
หลุมเออยังไงก็ต้องหลุมอ่ะ
ปะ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 
ไปเดี๋ยววะ
เอาหลุมไหนอะ
เออหลุมไหนไม่มีคนเอาหลุมนั้นจบ
หลุมไหนก็ได้ที่ไม่มีคนไหนสัตว์เออ
จะรู้
มึงเอา
เออไปเถอะ
ไหมว่าหลุมไหน
คันไหนกูเอาคันนี้ไปแล้วเจมคันนี้เขาแล้วมึงใช่ ขับต่ำหน่อยนะ
โอ้
ตับลายกูอ่ะ กูลากกราฟให้แล้ว
มาดีหัวแตกนะไอสัตว์โผล่มาไหม
แล้วก็อะแดปเตอร์อะแดปของตัวเองเลยอะแดปเตอร์เฉย
เจ๊เจมไม่ไว้ใจกูเหรอ
ระวังเนินกระดกเนินนี้นะ เฮ้ยกูค้าง
เฮ้ยค้างแล้วไอ้ที่
หู
เฮียค้างเหมือนกันเมื่อกี้ค้างเหมือนกัน
เออ
ไม่ใช่รถมึงวาร์ปจังวะ
เมื่อกี้ค้างหมดเลยสามคนอะ
รถใครวะรถไอมอนเหรอ
ไอมอนไฮมอนไฮจอเลยค้างแล้วกู
ขวาขวาขวา
เราไก่ ระวังไอ้รับไก่ซ้ายข้างบนอ่ะ มีรถตามหลังเรามานะตามมาเลยประกบเลย
เตรียมดูบ้านที่เผื่อบ้านไม่มี
บ้าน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 มี
บ้านนี้ ไอ้ยาโพ
โอ้โห กูไม่ได้โผล่กูลงมาแล้ว
เลยไปเลยเลยไปเลยบ้านตีกันพอดีเลยหลุมไม่น่ามีคน เฮ้ยเอาหลุมใกล้ได้นะม่อน
เอาซักหลุมมาเพื่อนกูรอดหลุมนี้กูขอหลุมนี้ก่อน
ได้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 หลุมได้หลุมได้หลุม ต้อง save รถหลุมเลยวะ
เราจะเอาหลุมนู้นปะ เพราะ MG ตีอยู่อ่ะ
จริงๆอยากได้หลุมนู้นนะ
เออเพราะ MG ตีอยู่อ่ะไปเคลียร์พร้อมกันดิถ้า
ไปปะล่ะ
หลุมนึงก็โอเคนะเว้ย
ไปอ่ะไปพร้อมกันดิ มาไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
กูขับออกมาแล้วอ่ะ
ไอ้มึงจะเอาอะไรเนี่ยแป๊บนึง
หลุมนี้ไงเนี่ยเอาหลุมเนี้ย
หลุมมังหนึ่งเอาหลุมมังหนึ่ง
เออ
ระวังเนียนะมอน
ไอ้พายจะตกรถป่าวะเดี๋ยวพายตกที่พายเลย
ถ้ามันจะเนียนมันเนียนตรงมึงเว้ยไม่เนียนตรงกู
ตรงกูมองเห็นไง ไอ้เจมส์มึงโดนที่ไหนยิงอ่ะ
ฮะ โดนข้างในบ้านนั่นแหละ
ชื่อ
ชื่อไอ้เหี้ยไม่ได้ดูชื่อด้วย
มันไม่ได้ชื่อคอนนะไอ้คอน
คอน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 
คอนอ๋อคอน
เออมันคอนนะไม่ใช่ EA นะ
ไม่ใช่ชื่อ MG อ่ะ
EA ตีกับ MG นะแต่ว่าคอนยิงมึงเมื่อกี้
ให้มันยิงกูอะ
เพราะ แล้วหลบ
อะไร
จากล่องอันนี้กูจะเอารถเก็บ
ห้องนี้เหรอ
เออ
นี่ EA เหรอวะเฮีย เจมส์แล้วบ้างเมื่อกี้
ฟีดใคร
EA บ้านทั้งสองด้วย
ไม่อ่ะมีแต่คอนอยู่
ไม่ได้ ได้แค่ตรง
มึงปาระเบิดเซตช่วยกูทันใช่ปะจากข้างหลังอ่ะมุมมองมุมปาระเบิดมาเลยเดี๋ยวกูเล่นยิงให้ ถ้ามันขับที
เนี่ยเอยิงกูเลยเข้าไกลๆ
เออนะ EA M G มิดเลยมาร์กี้กูอะ ดูฟีดไว้นะเจมว่าใครเหลือน้อย ไม่น่ายื่นหัวไปเลยเจ
วงสวยจัด
ไม่น่ายื่นหัวไปเลยอะ
ไม่กูยื่นปุ๊บแล้วกูออกรถกู
แล้วมันยื่นหัวแล้วมันบุกกลับ
กลับมาเลย
เออแต่แม่งเสือกแม่น
เจ็ดแม่แม่งเอากูร่วงเลยสัส เมื่อกี้มิดสามนะ
เออ ทำไมกูรู้สึกว่ากูอยากไปเล่นหลุมต่อไปเลยวะ
มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะหลุมเนี้ย ว่าหลุม
ตึกนี้มันเฟี้ยวกว่า
กูก็ได้กูก็ได้
ไม่
กูถัดไปเลยอ่ะ
มัน หลุมเดิมที่เราไปเมื่อกี้
เดิมอ่ะว่าหลุมเดิมโอเคกว่าเว้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงดูขวาเปิดทั้งแผงเลยอะ
EA 3
ไปแล้วนายกู
ให้กูไปปะ
มาก็ดีนะ
ไม่อยากให้มันขับรถ
งั้นกูเล่นไว้ก่อนนะมัน
ขับไปข้างหน้าขับไปข้างหน้าพาย
กูเล่นไว้ก่อนนะ
ซ้ายมือน่ะซ้ายมือมึงน่ะเออ
อะไรนะ
กูเล่นไว้ก่อน
EA
ไม่
นะเพื่อน
หมดละ
แต่กูอยากให้มึงเดินมาแล้วทิ้งรถไว้มันเดินได้ เจอลายกูอ่ะ
EA หมดมิดสอง
เฮ้ยเอาจริงๆกูเล่นตรงนี้กูวิ่งไปหามันยังได้เลยเฮีย ได้หมดเลยนี่หว่า
เฟี้ยวแล้วไอ้เหี้ยอันนี้เฟี้ยวกว่า
มีเฟี้ยวกว่าเยอะ
นี่เฟี้ยวก็เยอะเลยเฮีย เมื่อกี้ EA หมดแล้ว
รถ
ในรถ
ก็มิดเหลือสองนะ
มารถมาเดี๋ยวทีมเรา
เห็นหรือเปล่า
ทีมกูทีมกู
ทีมกูไปแล้ว ทีมหลุมเก่าเรา
เออให้มันรับให้เราไปให้มันรับให้เราไป
มอนข้างอย่างนี้ได้อุ้ย
เฮ้ย
สวยจัดมอน
ตรงรถเลยป่ะมันตรงรถเลยป่ะ
ซ้ายมอน อีกตัวหนึ่งเหลือตัวสุดท้าย
ตรงรถเลย
ตรงรถอะตรงรถจอดอะ
ปาระเบิดระเบิด
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหรือหมดเลยวะ
หมดแล้วป่ะโดนไฟ
ใต้ไฟหรือเปล่า
หมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
หมดเลยมั้งเนี่ยเออน่า
มันโดนลิงโดน
18 คิวเนี่
จะหมดเลย
ลิงอ่ะ
ยน่าจะหมดเลยเนี่ย
เออน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดเลย
กี่คิวกี่คิวมันกี่คิว
กูได้3คิว
เออหมดแล้วหมดแล้ว
เอองั้นหมดละงั้นหมดละ
สัตว์เหี้ยเจไอ้สัตว์
อยากกลับไปเก็บของก่อนนะ โลภไปว่าวะ MG กับ
เล่นได้หมดเลยเฮีย
อะไรซัดเนี่ยกูเดินไปเก็บของได้ปะวะ
มันเดินข้ามได้ว่ะ
สมองลูกนึงดิ
ไม่มึงอยู่หลุมเดินไปดิเดี๋ยวไปเก็บเอง
กูไปแล้วออปชั่น
หูจัดไอ้พวกเฮียนี่หูจัด
เฮ้ย มีคนโดน
จริงเราเล่นสองหลุมได้เลยเว้ยแล้วมึงค่อยโยกมา
ไม่เอาอย่าโลภพี่อะไรเยอะขนาดนั้น
ไม่หมายถึงเอาหลุมมึงเป็นหลักแล้ววิ่งมาเมื่อกี้ได้ได้
ไม่แต่โอ้โหมึงก็ดูดิเมื่อกี้กูโดนปะล่ะถ้ามันโฟกัสจริงๆยังไงก็แตก
แต่เมื่อกี้ เออแล้วแต่มึงเลย
แต่ความคิดมึงก็โอเคนะแต่จะหนีทันปะล่ะไหน
ผ่านเมื่อกี้กูหนีมาสุดเมื่อกี้เลยเนี่ย
โอเค
มิดเหลือ
อยากเล่นไหม
ไม่แต่
ตัวเดียวนะ
คนเดียวอะตรงเนี้ย
อะไรนะ
เล่นคนเดียวได้ปะล่ะ
ไม่เอาไปเล่นนู่นดีกว่า
ไม่ ต้องไปเล่นตรงกูตรงต้องไปเล่นถัดมาอีกมัน
ว่าไปเล่นด้วยกันดีกว่ามิดหมดแล้วก็ไปเล่นด้วย
ตรงที่ไหนบอก
เล่นรวมดีกว่าเพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องได้ที่
กันดีกว่า เล่นรวมกัน ไอ้ทีมันชมพวกมึงแน่
เฮ้ยไอ้บ้านหลุมแต่หลุมนะมันเห็นเอ็มพี ตอนเนี้ย
ไม่กูว่ารวมดีกว่า
มึงฟังกูดิข้างบนไม่มีใครมาที่เราเหลือเศษทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
แต่มันไม่มีใครที่จริงๆแบบที่ไหนบอกเลย
ไปวิ่งลงบ้านวิ่งเนียนลงบ้านมอนวิ่งเนียนลงบ้าน
อะไรนะ
วิ่งอย่างงี้วิ่งเนียนลงบ้านอย่างงี้ตัวหนึ่งงูปล่อยมันงูให้เราก็ได้
แต่ EA ยังไม่หมดเลย EA หายไปไหนวะอยู่ดีฟีด EA หายไปเลย
มีตัววิ่งเนียนลงบ้านแบบมาร์กูอะตัวหนึ่งมึงดูมาร์กดิ
ใช่เหรอ
ตัวขยับนะเว้ยในเมือง
แค่ MG แม่งก็ได้แค่ดาว
มึงรอยิงตอนรถมันเอาให้มันตกรถได้ปะ ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องตีหลุมหน้ากูเนี่ยแหละ
MG เหลือ
กูเป็น
รับหลุม
ครบนะ
มาแล้ว
หน้ามึงอะ
MG อ่ะ
มาแล้วมาแล้วเล็งให้หน่อยกูกลับไม่ได้
เฮ้ยมีรถมาตีกูด้วยเห็ดมีคนมาจอดแล้วนะ
ตีตี
เข้าเห็ดเข้า
ตีกู
เห็ดมีคนมาจอดแล้ว
เห็ดเข้าเห็ด
เล็งบ้านให้หน่อยเล็งบ้านให้หน่อยเล็งบ้านให้หน่อย
สมองให้ลูกหนึ่งกูสมองให้ลูกหนึ่ง
MG เหลือ3แล้ว
คุยตัดรอบหน้ามึงเล่นเองไงนะไอ้เหี้ย ตรงนั้นอะ
มันไม่ควรมันไม่น่าเล่นเว้ยตรงนั้นน่ะกูบอกแล้วให้มารวมดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันต้องเซตดีอะระวังหลบระเบิดดีๆอะ
เล่นดีๆยังไงวะเหี้ยคนเดียวไม่ได้
ไม่หมายถึงตอนเนี้ยเซตดีๆแล้ว ระวังระเบิดหลบระเบิดดีๆกูเล่นหลุมใกล้ให้นะ
เออ มึง option ไว้ดิตอน
พาราแลกบอส
เออกูมี option อยู่
ถ้ามันชาร์จ
เซนนิดหนึ่ง
มันคงปาไม่แม่นหรอกมั้ง
MG เหลือ3 FW เหลือ 3เหมือนกัน
กูต้องวัดดวงอะ
อ้าว
FW เหลือตัวเดียวเราที่ยังยืนอยู่อะ
พายมึงเปิดมุมมันปะ เฮ้ยระวังมันฟังเสียงปาระเบิดนะเว้ย
FW เหลือตัวเดียวที่ยังยืนอยู่นะ
เอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะเหลือบานาน่าวันอ่ะ
ที่ยังยืนอยู่อะเออ
ไอ้บิวอยู่ไหนวะ
อย่าโดนลัดนะ นั่นไงบานาโอเคสวยได้4 คิวโอเค
ระวังมันฟังเสียงปาระเบิดนะไอ้พาย
MG นะ MG ดาวอยู่2เหลือ1เหลือตองยืนอยู่คนเดียว
พายกูได้พายกูเล่นใกล้เลยมัน
ทำไมรถต้องจอดตรงนี้วะพาย
วัดเลย
อะไรนะมัน
แม่งเป็นที่เล่นอ่ะ
safe ไง
มันเป็นที่เล่นอ่ะเพื่อน
ว่ามัน safe ดีอะ
มันเป็นที่เล่นที่ดีมากเลย เดี๋ยวจับตรงไหนนะนะ มันเป็นที่เล่นว่ะเพื่อนมันเล่นโอเคอยู่
ให้มาเล่นอยู่ตรงไกลเห็นแล้วตอนนี้ มึงว่ามันจะปาระเบิดข้ามหัวกูปะ
โอเคจอดได้อยู่แต่ต้องจอดชิด
วัดดวงเลยว่ะเจมส์เฮียถ้าแม่งปาระเบิดนะ มันคงไม่ปาชิดหรอกเฮียมันต้องปาข้ามไป มึงดูหลุมใกล้ด้วยนะเว้ยตอนโผล่ยิงอะ นั่งฟังเสียงอะไรแล้ว
เป็น MG นะติ๊กหนึ่งอะโดนซ้ำป่าวว่าที่บานาน่ามันยิงเลียนคิวได้อะไม่โดนป่าวะ
ไม่เหลือเปล่าครบหรือเปล่า
ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมาร์คสามมันมีงูอยู่ตัวหนึ่งเว้ยกำลังจะหลอยมัน
ใช่เหรอ
มาร์คขีดกูอะเออ
มักฝามันมักอ๋อมักอ๋อมักขีด
มาร์คขีดกูมีงูอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะหลอยมัน
เออเออ ขีดเล่นบนเขาได้อยู่แล้ว
MG รู้ที่เล่นตรงนี้นี่เนี่ยเขาลงมาเล่นนี่ได้หมดเลยนี่
วงเรา
แต่มันต้องตีอ่ะ
ขีดต้องมาตีเรา
เฮ้ยไม่มันขยับมาแล้ว
MG เล่นเนินได้อยู่นะเนินนิดหนึ่ง
ขยับมาแล้วขยับมาแล้วชี้กูแล้วนะ
เออ
ให้จอมานั่งเนียนไปได้อะไอ้จอมึงเปิดหลังไว้หันดูก่อนดิ เออเล่นมุมนี้ดีกว่า
ผมไม่มีหลุมไหนเล่นได้เลย
ที่ตรงปูนอะว่าโอเคกว่านะเว้ย
พยายามฟังเสียงเจมส์แล้วก็มาร์คบอกเพื่อน
ยังไม่ตีหรอกตีวงหน้า
ถ้าไม่ตีมันโดนระเบิดกูโถมเลยวงหน้า
ไม่ขับรถเบ็ดแล้วตีเหรอเดิน
ปล่อยรถเบรกไปเลยก็ได้นะเว้ย
MG อยู่บนเขาอยู่นะระวังนะ เล็กหนึ่งกูอะ
เดินอยู่ข้างกูเลยนะมาร์คกู
เขาดูเราเป็นพิเศษเลยว่ะเขาจะตีป่าวะเนี่ย เขาเห็นว่าหลุมติ๊กหนึ่งไม่มีคนด้วยประเด็นอะ
ขยับรถนะมาขยับรถนะ
MG ขยับรถเหมือนกัน
กูไม่อยากเปิดไฟไว้อะกูปาระเบิดมันน็อกได้อะตอนนี้
MG ขับไปเล่นแบบที่กูบอกอะ
มันเดินอยู่หน้ากูพายจะมาแล้ว
เออ มาแล้วก็ไอ้เนี่ย
มึงเห็น
แป๊บนึงกลัวโดนเนตแป๊บนึง
อยู่ไหน
มึงมีสิทธิ์เห็นก่อนกูปะ
ขวาตามเสียงเลยอยู่หลุมขวานิดนึง
หลุมขวาเราเลยอะนะ
ทั้งสามก็มี
หนึ่งไกลไม่ใช่หลุมเก่าเราหลุมไกลเลย
อ๋อ
ไปหมดอย่างว่า MG กูจะได้ไม่ต้องระแวงเขาขวา
เราวงหน้าถมระเบิดมันได้นะเว้ย
ออน
คอนเหรอ คอนครบปะ
ครบ อาจจะครบ
มีคนเล่นตรงเดย์วะ ตรงเดย์แชมป์
ไม่เห็นคอนเสียเลยอะ
จะตีแล้วนะไอ้ไนท์วิ่งวิ่งแล้วหน้ามึงอะใช่ปะ
อ่าใช่
ให้มันเล่นเนียนๆไปเลยก็ได้นะไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูปาดเลยมุมกูปาดได้เปรียบ
ไม่ถ้ามึงเล่นเนียนได้ก็ดีนะเว้ย
ไม่อยากเนียนว่ะกูอยากปาด
ปาดดีกว่าเออว่าเนี่ยไม่คุ้มว่ะ
ปาดเอาน็อกไปเลยเฮียยังไงก็ไลท์ชนะถ้าน็อก
แต่มึงอะไม่ต้องไปเปิดตัวให้มันรู้ตอนนี้รอฟังเสียงวิ่งแล้วปาดเอาเรือ
เออกูรู้กูเดี๋ยวกูเล่นนี่ กูจะรอปาระเบิดมันตอนวงชิด ถ้ามึงยิงตัวไหนเจ็บบอกกูนะพาย
MG มาแล้วเนาะ
โอ้โห
เราโดนสาม ทางว่ะ ต้องจบไฟไวอ่ะ จะวิ่งแล้ว เข้าหัวตัวหนึ่งตัวขวาเข้าหัว ขวาหลุมไกล
แล้วมึงไม่เล็งช่วยกูวะเห็ด ป้าช่วยกูก่อนดิ
เออเห็ดจะยิงแล้วด้วยตอนนี้ไอสัตว์บริลักษ์
เจ็บไม่ช่วยกูรับเลยดิ
รอเลยรอรับมัน ยังพอมีที่แปะอยู่ในวงปะ
นี่ชิวๆ
หมีชิว
กูรอเหลือ20 วิถ้ามันไม่ทำกูปาระเบิดให้มันเสียจังหวะ
โอ้ยเราจะตาย MG ว่ะอย่างเงี้ย
ๆเก็บสโมกไว้ดิเพื่อน
เปิดสโมองเลย
ห้องน้ำไงเพื่อนห้องน้ำไปได้นะ
เออ
แม่งโดนระเบิดทีเด็ดกูแน่ถ้า20 วิแม่งไม่ทำอ่ะกูให้แม่งเสียเวลาเลย
กูไปห้องน้ำนะ
เข้าหัวตัวขับรถเข้าหัวรถจิ๊บอะ
อ้าวมึงทิ้งให้ไหนเลยเหรอ
เออ อะไรล่นได้นะ ถ้ามันไม่ตีอย่างเงี้ย มาช่วยอะเปิดตัวไว้มัน
เอ็มจีน็อก
กูเล่นตรงนี้นะดูมุมกูด้วย
มอนเปิดตัวไว้มอนเปิดตัวได้มอน
เออ
เปิดตัวได้
ไอจอนได้มุมเก่ามึงนะมอน
ได้แล้วกูได้จีตัวหนึ่งอะมาอยู่ตรงนี้มอน
ถึงป่ะฮาโมปิดเห็ดได้ป่าวะ
ให้มันเดินขวา มันจะเดินขวานะมันจะเดินขวานะ มันหลุมขวากูแล้ว
มันไม่มีใครช่วยมึงได้เลยจอนมึงก็เองละ
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งเอ็กรูอ่ะน็อกปะวะใช่ปะวะ ไอ้สโมกปิดเห็ดลูกหนึ่งได้ปะ
แล้วเปิดเต็มหน้ากูเลย
บอกให้หน่อยดิกูเดี๋ยวถือระเบิด
กูไม่มีแล้วต้องไหนไหนแล้ว
กูโดนเน็ตไม่ทันแล้ว
ห่วยคอนมาซ้ายมาขวาแล้ว
มาแล้ว
ว่าต้องรับคอนก่อนแล้วค่อยมาห้องน้ำอ่ะ
เออ
ใช่กูถึงถามไงมึงมาไวไปป่ะพาย
รับไม่ได้หรอกแค่กูน่ารับใกล้เสียสละไปเลยเว้ยไม่น่าให้มันมานี่
กูอ่ะกูจะมาคนเดียวแล้วเล่นคนเดียวเว้ย
ขวาหลุมขวา
เก็บระเบิดป่ะชัวร์
ไหนวะ
กดมั่งให้ซึมได้อยู่ โอ้ยเหี้ยนั่งเนียนมา
อืม
รับคอนมันต้องรับใกล้ลงกูตัวหนึ่งไม่งั้นแม่งโดนระเบิดโถมมาเยอะ หรือไม่กูก็รับไปเลยไว้ปล่อยพวกมึงกูน่าจะตัดได้ตัวสองตัว
ไม่งั้นมึงก็รับเลยอะแล้วกูไอมอนเคลียร์ที่ยังล่ะ
แต่ 4-1อ่ะกูน่าจะตัดได้ตัวสองตัวนะเว้ย
ไม่กูว่าเรารับไอ้เฮียนี่แหละรับคอนนี่แหละแล้วเล่นกับสโมกเอาไอ้พายที่กูมา
ไม่แล้วก็ไม่
ห้องน้ำคือกูจะมาเล่นคนเดียว มึงเดินตามตูดกูมาเฉยเลยไอ้เฮีย
ไอเจมมึงเชื่อว่ากูกะจะยัดแฟดยัดตัวขวาแล้วจะมาเกะ
ไม่ ถ้าให้ไหนรับคอนคนเดียวอะแล้วมึงเล่นห้องน้ำช่วยไอ้ไหนถูกปะ
ช่วยยาก
แล้วกูเอาแล้วกูเล่นกับ MG
กูต้องไม่ล่นถ้ากูรับคอนคนเดียว
ไม่แล้วทำไมมึงไม่เล่นกับคอนไปเลยอ่ะ
ห้องน้ำมันช่วยยากเว้ย
เล่นกับคอนไปเลยแล้วเราก็โดน MG ฆ่าดิ
จะโดนยังไงกูก็บอกว่าฆ่าคอนเสร็จเล่นกับสโมก
เล่นแบบคอนก็ได้อยู่
เมื่อกี้ถ้ากูไม่ไปปวด MG คือมันออกมันก็เล่นฆ่าเรานะเว้ย
ไม่ถึงอะไร
มึงลองมึงดู MG เล่นเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราเคลียร์เสร็จถูกปะเราก็จะมาออกกันห้องน้ำถูกปะแล้วเราก็จะไปหินในซ้ายไอ้วันนั้นอะจำได้ปะ ถูกปะอันนี้คือลายมึง
อ่ะแล้วไง
ที่มึงจะเล่นต่อถูกปะเราก็จะติด MG อยู่ในข้างหลัง
เออแล้วไงต่อ โอ้โหพายมันไกลมันไกลเว้ยเขาจะมาเล่นห้องน้ำทำไมในเมื่อเขามีเนินที่เล่นดีกว่านะ
เขาไม่ เล่นห้องน้ำเขาจะเล่นหินไอ้ที่เราเคยเล่นอ่ะ
ก็นั่นแหละมึงไปโฟกัสที่อะไรล่ะมึงฆ่าคอนก่อน
ก็กูหมายถึงให้มึงคอร์สกับไอ้ไหนไงแล้วกูเล่น MG คนหนึ่ง
ไม่มึงคิดว่าไอ้ไนท์คนเดียว3-1กับมึงไปอยู่2 คนซัดคอนแล้วกูก็คนเดียวนะ
เนินในไหนสวยนะเว้ย